น้ำหอมหยิบสิ่งของในถุงก็ได้ค่ะ อะไรเอ่ยน้ำหอมบอกเพื่อน น้ำหอมบอกเพื่อน คลิป ยืนขึ้นเลยค่ะ คลิป ตรงกับตัวอะไรคะ คอควายกอไก่หรือว่าขอไข่คะ คอควายพูดสิคอคลิป คอคลิป โอเคเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย ทบทวนนะคะทบทวน พยัญชนะตัวนี้เรียกว่าตัวอะไรคะ คออะไรคะ คอคลิปวันนี้เราเรียนเรื่องคอคลิปคลิปมีกระดาษถูกต้องเก่งแล้วก็กอไก่นี่สิ่งของที่เราเจอก็คืออะไรคะ
ก้อนหิน
กอก้อนหิน
ก้อนหิน
กอก้อนหิน
ก้อนหิน
พร้อมกันค่ะกอก้อนหิน
ก้อนหิน
เก่งมากแล้วนี่ล่ะคะ แล้วนี่อะไรคะ
ขอ
ขออะไร ขอขวดขวดอะไรคะ
ขวด
ขวดน้ำขอขวด ขอขวดอะไร
ยาเขียว
ยาเขียวแล้วก็ขอขวด
สเปร
สเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้ฆ่าเชื้อโรคหนูไม่รู้จักเหรอคะเมื่อกี้
ย์
ไม่ตอบกันเลยขอขวดสเปรย์อันนี้ขอขวดยาเขียวอันนี้ขอขวดน้ำนะคะจะได้มีขอขวดหลายอย่าง โอเค ปิดนะ สะพลเจอ อะไรคะ พูดด้วยค่ะ คลิป คลิปตรงกับพยัญชนะตัวอะไรคะ
คอ
คอคลิป
คอคลิป
ตอนนี้คุณครูจะพาเด็กมาเล่นเกมตามล่าหาพยัญชนะคอคลิป ขอขวดแล้วก็กอก้อนหินนะคะฟังให้ดีนะคะถ้าคุณครูออกคำสั่ง ไปหาตัวไหนเด็กๆก็วิ่งไปหาตัวนั้นแล้วก็จับ นั่งลงนะคะ1 2 3เด็กๆตามล่าหาตัวคอคลิปเร็วคอคลิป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 ค่ะ ได้แล้วโอเคเก่งทุกคนเลยถอยไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะต่อไป เด็กๆตามล่าหาตัวขอขวด ต่อไปถอยมาค่ะเด็กๆตามล่าหาตัวฟังนะคะฟังนะคะหาตัวกอก้อนหิน โอเค พอแล้วค่ะ